สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนุ่มปทุมสุดช้ำ จอดรถในซอยคลองหลวง 27 ข้ามคืน ล้อแม็กหายไป 4 ล้อ เดี๋ยวนี้จะจอดรถที่ไหนก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ หนุ่มปทุมธานีเห็นรถตัวเองก็ต้องน้ำตาตก เพราะล้อแม็กนั้นหายไปทั้ง 4 ล้อ เหลือแต่ตัวรถ หลังจอดทิ้งไว้แค่1คืน ในซอยคลองหลวง 27 ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า 12,000 บาท พลตำรวจโทกวีช่วยสร้าง สารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวง รับแจ้งเหตุมีคนขโมยล้อแม็กรถกระบะ ภายในซอยคลองหลวง 27 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่เกิดเหตุพบนายสันติวันคำ ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ข้างรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิไทรทันสีดำ พร้อมกับชี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูว่าล้อแม็กรถได้ถูกคนร้ายขโมยไปทั้งหมด 4 ล้อ นายสันติบอกว่าตนเองได้จอดรถไว้ที่ริมถนนในซอยตอนกลางคืน กระทั่งช่วงเช้า ตนจะขับรถไปทำงาน ก็ปรากฏว่าล้อแม็กของตนถูกคนร้ายขโมยไปแล้ว เป็นล้อแม็กยี่ห้อเวลอาร์ทีขอบ 18 นิ้วสีน้ำตาล ตนได้ใช้ล้อติดรถไปเทิร์นมาในราคา 12,900 บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 2 คน เพราะการถอดล้อทั้งหมด 4 ล้อ จะต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งหลังจากนี้จะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามหาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ